เพื่อช่วยชีวิตสาวคนหนึ่ง ชายหนุ่มวิ่งอย่างรวดเร็วไปตามถนนที่มีฝุ่นฟุ้งกระจาย ลมพัดแรงจนเส้นผมปลิวไปทั่ว เขาเห็นรถบรรทุกคันใหญ่แล่นเข้ามาอย่างไม่ลดความเร็ว หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก สายตาของเขาจับอยู่ที่สาวผู้เคราะห์ร้าย ร่างของเธอชะงักกลางถนนราวกับเวลาได้หยุดเดิน ด้วยแรงที่เกินมนุษย์ธรรมดา ชายหนุ่มยกตัวรถบรรทุกขึ้นสูงจากพื้น ความร้อนจากเครื่องยนต์และยังไม่ส่งกลิ่นควันเข้าจมูก เสียงเบรกและลมปะทะใบหูทำให้สมองแทบระเบิด แต่เขายังคงมั่นคงไม่ย่อท้อ มือของเขาสัมผัสโลหะร้อนชารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของถนน ดวงตาของเขามองตรงไปยังสาวคนนั้น ทุกวินาทีเหมือนนาที ความตึงเครียดไหลผ่านเส้นเลือดทุกเส้น ผู้คนรอบข้างหยุดหายใจ บางคนกรีดร้องแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ ร่างของชายหนุ่มยิ่งใหญ่ขึ้นในความคิด ราวกับเขาไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แรงที่เขาใช้ทำให้รถบรรทุกลอยขึ้นอย่างช้าๆ ทันใดนั้น สาวคนนั้นก้าวถอยหลังออกจากเส้นทางของความตาย สายตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและทึ่ง แต่ความประหลาดใจยังไม่หมด ชายหนุ่มหันมามองตัวเอง ร่างของเขาส่องประกายแสงเจิดจ้า และร่างกายเริ่มเปลี่ยนรูป เหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ เขาคือเทพเจ้า ผู้ปกครองโลกใบนี้ พลังที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างเขาทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้ แต่ความจริงอันน่าตกใจยังซ่อนอยู่ในสายตาของเขา ดวงตาของเขามองไปไกลราวกับเห็นอนาคตและอดีตรวมกัน เสียงหัวใจของเขากับเสียงถนนรวมเป็นหนึ่งเดียว ฝนเริ่มตกลงมาปรอยๆบนพื้นถนนร้อนระอุ หยดน้ำกระทบกับร่างของเขาเป็นประกายแสง ร่างของชายหนุ่มสูงขึ้นเสียงหัวใจดังเหมือนกลองสะเทือนฟ้า ผู้คนรอบข้างเริ่มถอยห่าง ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขา ทันใดนั้น ฟ้าผ่าแล่นลงจากท้องฟ้า ความร้อนและแสงสว่างทำให้ทุกสิ่งมืดตื้อ รถบรรทุกที่เขายกรั้งเอาไว้เริ่มสั่นสะเทือน พื้นถนนแตกออกเป็นรอยยาว เสียงโลหะบดกับโลหะดังสนั่น ทุกคนกรีดร้องและถอยหนี ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้น ดวงตาเขาเต็มไปด้วยพลังลึกลับ เขาเอื้อมมือไปข้างหน้า แรงดึงดูดรอบตัวเขาเหมือนถูกบังคับให้หมุนวน ฝุ่นดินหินและเศษตะกอนถลอยขึ้นกลางอากาศ ทุกสิ่งรอบตัวเขาเงียบงันราวกับโลกหยุดหมุน สาวคนนั้นยืนแข็งทื่อ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหยุด เธอมองร่างชายหนุ่มที่สูงใหญ่เหนือมนุษย์ ความกลัวและความทึ่งผสมปนกัน ทันใดนั้น มือของเขากระชากอากาศรอบตัว แรงลมพัดจนเธอแทบทรงตัวไม่ได้ ชายหนุ่มพูดด้วยเสียงลึกก้อง เหมือนฟังแล้วสะท้อนอยู่ในใจทุกคน คำพูดนั้นเต็มไปด้วยอำนาจและความลึกลับ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในสายตาเขา กลับทำให้ผู้คนแข็งทื่อด้วยความหวาดกลัว ร่างของเขาเริ่มเรืองแสงแรงขึ้นเรื่อย หาหะ ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือน ดวงตาเขามองไปไกลเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ และในที่สุด สาวคนนั้นเข้าใจว่า ชายหนุ่มที่ช่วยชีวิตเธอ ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่คือเทพเจ้า ผู้ปกครองและคุมชะตาของโลกนี้ สายฝนเริ่มกระหน่ำแรงขึ้น ฟ้าแลบสว่างจ้าเป็นจังหวะไม่สม่ำเสมอ พื้นถนนแตกกระจายเป็นรอยลึก ร่างชายหนุ่มเรืองแสงจ้าเต็มทั้งบริเวณ แรงลมจากมือเขาส่งเสียงหอนดังสนั่น เศษซากรถยนต์และเสาไฟลอยวนอยู่รอบตัวเขา สาวคนนั้นยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เธอเห็นดวงตาของเขาเปลี่ยนสี จากสีดำสนิทเป็นสีทองเปล่งประกาย ร่างกายของเขาเริ่มขยายใหญ่ขึ้น เหมือนเทพเจ้าแห่งท้องฟ้าและสายฟ้า ทันใดนั้น เสียงคำรามดังก้องจากฟากฟ้า เหมือนฟ้าทั้งฟ้าและพื้นโลกสั่นสะเทือน แรงอำนาจของเขากระแทกพื้นจนแตกออกเป็นชั้น หาหะ ผู้คนรอบตัวต่างกรีดร้องและวิ่งหนี แม้แต่รถบรรทุกที่เขายกไว้ก็ระเบิดออกเป็นเศษเหล็ก ชายหนุ่มชะงัก พลังที่เขาถืออยู่เริ่มควบคุมไม่ได้ แรงลมและแสงทำให้สิ่งรอบตัวลอยขึ้น ต้นไม้รถอาคารกลายเป็นสิ่งลอยคว้าง สาวคนนั้นถูกดึงเข้าใกล้เขาอย่างแรง หัวใจเธอสั่นสะท้านจนเหมือนหยุดเต้น เขามองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยพลัง และรอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปาก แต่ความจริงที่น่าตกใจยังคงรออยู่ พลังของเขาไม่ใช่เพียงเพื่อช่วยชีวิต แต่มันสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของโลกทั้งใบได้ ทุกสายตาที่มองเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเคารพ และในชั่วพริบตา ทั้งฟ้าและพื้นดินเหมือนจะกลืนเข้าไปในร่างของเขา ร่างชายหนุ่มเริ่มสลายเป็นแสงบริสุทธิ์ แรงอำนาจกระจายออกไปทั่ว สาวคนนั้นเกือบถูกพลังนั้นดูดเข้าไปด้วย แต่ทันใดนั้น มือเขายื่นออกมา จับเธอไว้แน่น และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มกลับเข้าสู่ความสงบ เธอยืนมองเขา ใจเต้นแรงและตื่นตระหนก และเธอรู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ไม่ได้เป็นเพียงความฝัน ชายหนุ่มที่ช่วยชีวิตเธอ คือเทพเจ้าแท้จริง ผู้ปกครองชะตาโลก และยังซ่อนความลับอันน่ากลัวเอาไว้ในพลังนั้น ท้องฟ้าและพื้นถนนเงียบสงัด สาวคนนั้นยังยืนจับมือชายหนุ่ม แต่เธอสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่าง ร่างของเขาเริ่มเปล่งแสงสีเข้มขึ้นเรื่อย หาหะ เหมือนพลังที่ซ่อนอยู่กำลังตื่นขึ้น ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน เต็มไปด้วยความลึกลับและอำนาจเหนือมนุษย์ เสียงหัวใจเธอเต้นรัว เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดรอบตัว เหมือนทุกสิ่งรอบเธอกำลังถูกควบคุมโดยเขา ชายหนุ่มกระชับมือเธอ และพูดด้วยเสียงต่ำแต่ก้องกังวาน โลกนี้ไม่ใช่สิ่งที่เธอคิด พลังรอบตัวเขาเริ่มสร้างลมหมุนวน พื้นถนนแตกออกอีกครั้ง ตึกและเสาไฟลอยขึ้นกลางอากาศ เธอสะดุ้ง และเห็นร่างของเขาเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง เสื้อผ้าผิวกายแปรสภาพเป็นเกราะทองเรืองแสง ดวงตาของเขามองทะลุเข้าไปในจิตใจของทุกคน เธอสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่สามารถสร้างหรือทำลายทุกสิ่ง ทันใดนั้น เงาของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา เหมือนสิ่งมีชีวิตจากตำนานโบราณ มันส่งเสียงคำรามก้องฟ้า ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือนอีกครั้ง สาวคนนั้นก้าวถอยหลัง หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหยุด ชายหนุ่มยิ้มบาง หาหะ แต่สายตาเขาเยือกเย็น ฉันสามารถปกป้องโลกหรือทำลายมันก็ได้ พลังรอบตัวเขากลายเป็นแสงพุ่งทะยาน และทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกบีบอัดอยู่ในมือเขา เธอรู้ทันที ว่าเขาไม่ใช่เพียงเทพเจ้าเพื่อช่วยชีวิตเธอ แต่เขาเป็นผู้ตัดสินชะตาของโลก และทุกการกระทำของเขา สามารถเปลี่ยนอนาคตทั้งมวลมนุษย์ได้ เมฆดำหนาทึบคลุมนภา สายฟ้ากระหน่ำราวกับฟ้ากำลังแตกสลาย แรงลมพัดแรงจนต้นไม้โค่นลงพื้น ตึกสูงสั่นสะเทือนและกระจกแตกกระจาย ชายหนุ่มยกมือขึ้นเหนือหัว แสงสีทองและแดงพุ่งออกจากร่างเขา เศษซากและวัตถุทุกชนิดถูกดึงเข้าหาเขา แรงอำนาจนั้นเหมือนจะกลืนทุกอย่างในระยะหลายกิโลเมตร สาวคนนั้นยืนตัวแข็ง รู้สึกถึงแรงกระแทกที่ทำให้เธอแทบทรงตัวไม่ได้ เธอเห็นดวงตาเขาเรืองแสงราวกับดวงดาวทั้งจักรวาลอยู่ในนั้น ร่างของเขาขยายใหญ่ขึ้น เหนือทุกสิ่งรอบตัว เหมือนเทพเจ้าจากตำนานโบราณ ทันใดนั้น เสียงคำรามก้องสะท้อนทั่วเมือง พื้นดินแตกร้าวเป็นเส้นยาว น้ำพุ่งขึ้นจากท่อแตก และไฟจากสายฟ้ากระแทกลงพื้น ผู้คนต่างกรีดร้องวิ่งหนีอย่างไร้ทิศทาง ชายหนุ่มหันมามองสาวคนนั้น รอยยิ้มเยือกเย็นปรากฏบนใบหน้า เธออยู่ที่นี่กับฉัน เขาพูดด้วยเสียงลึกก้อง แต่โลกนี้อาจไม่เหลือใครอีกมากนัก พลังรอบตัวเขาเริ่มรวมตัวเป็นแสงบริสุทธิ์ ดวงตาของเขาเปล่งประกายแดงฉาน ราวกับสามารถมองเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตพร้อมกัน ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนถูกดูดเข้าไปในมือของเขา และโลกทั้งใบอยู่ใต้การควบคุมของเทพเจ้า สาวคนนั้นก้าวถอยหลัง หัวใจเธอสั่นสะท้าน เธอรู้ทันที ว่าเทพเจ้าที่ช่วยชีวิตเธอ ไม่ได้เป็นเพียงผู้พิทักษ์ แต่ยังสามารถทำลายโลกทั้งใบได้ด้วยมือเดียว แรงลมจากร่างชายหนุ่มพัดกระหน่ำ ตึกสูงรถยนต์และต้นไม้ถูกพัดขึ้นกลางอากาศ พื้นดินแตกเป็นรอยยาว ฝนตกหนักปะทะกับพื้นถนนเป็นละอองน้ำและฝุ่นปนกัน สาวคนนั้นเกาะมือเขาแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เธอมองดวงตาเขาสีแดงฉานราวกับไฟนรก และเห็นพลังที่สามารถทำลายหรือสร้างชีวิตได้พร้อมกัน ชายหนุ่มยืนอยู่เหนือทุกสิ่ง เสียงคำรามของฟ้าและพื้นดินดังสนั่น แต่จู หาหะ ร่างของเขาเริ่มนิ่งสงบ แสงบริสุทธิ์รอบตัวค่อยๆลดลง เขามองสาวคนนั้นด้วยสายตาอ่อนโยน ฉันมีพลังที่จะทำลายโลกทั้งใบ เขาพูดเสียงต่ำก้อง แต่ฉันเลือกที่จะปกป้องสิ่งที่สำคัญ แรงอำนาจที่รุนแรงค่อยๆหายไป เมืองที่เกือบถูกทำลายเริ่มสงบ ฝนค่อยๆ หยุด แสงจากดวงอาทิตย์เริ่มลอดผ่านเมฆหนา ผู้คนที่ซ่อนอยู่เริ่มออกมาจากที่ปลอดภัย มองดูสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความหวาดกลัวและทึ่ง สาวคนนั้นหายใจแรง เธอยืนอยู่ข้างชายหนุ่ม รู้ว่าเทพเจ้าผู้ทรงพลังที่สุด ไม่ได้เพียงช่วยชีวิตเธอ แต่ยังเป็นผู้คุมชะตาของโลก และทุกการกระทำของเขา สามารถสร้างหรือทำลายทุกสิ่งได้ตามใจ ชายหนุ่มจ้องมองไปยังฟากฟ้า รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า เหมือนเขาเข้าใจทุกอย่าง และเธอก็รู้ทันที ว่านับจากนี้ไป โลกใบนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ชายหนุ่มก้าวออกจากฝูงชน แต่โลกรอบตัวยังเต็มไปด้วยเศษซากและฝุ่น รอยแตกบนพื้นดินยังคงอยู่ ต้นไม้ล้มหลายต้น ตึกบางส่วนพังเสียหาย สาวคนนั้นมองเขาด้วยสายตาตื่นกลัวและทึ่ง เธอถามเสียงเบา คุณคือใครกันแน่ ชายหนุ่มเงยหน้ามองฟ้า แสงทองจากร่างเขาส่องลงมาบนโลก ฉันคือผู้พิทักษ์และผู้ตัดสิน เสียงเขาก้องในใจเธอเหมือนสะท้อนออกมาจากทุกมุมเมือง ทันใดนั้น ฟ้าสว่างจ้าเป็นวงแหวนรอบเขา ร่างของเขาเริ่มลอยขึ้น และพลังรอบตัวเริ่มกระจายออกไป ทุกสิ่งที่เคยถูกทำลายถูกเก็บไว้ในมือเขา ราวกับเขาสามารถสร้างหรือทำลายซ้ำได้ทันที สาวคนนั้นก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรง และสัมผัสได้ถึงความลึกลับอีกชั้นหนึ่ง เธอเห็นเส้นสายแสงพุ่งออกจากเขา เหมือนเชื่อมต่อโลกทั้งใบเข้ากับร่างของเขา ฉันต้องไปแล้ว เขาพูดเสียงเยือกเย็น และก่อนที่เธอจะถามอะไรต่อ ร่างเขาก็หายไปในแสงสว่าง ทิ้งให้โลกยังสั่นสะเทือนจากพลังของเขา สาวคนนั้นยืนอยู่ท่ามกลางซากเมือง หัวใจยังเต้นแรง เธอรู้ว่าเทพเจ้าผู้ช่วยชีวิตเธอ ไม่ได้หายไปโดยสมบูรณ์ และบางที โลกทั้งใบอาจอยู่ในกำมือของเขาเสมอ เงาของเขายังคงปรากฏในใจเธอ และทุกครั้งที่เธอมองฟ้า เธอรู้สึกถึงสายตาอันเยือกเย็นของเทพเจ้า ผู้ปกครองโลกที่เต็มไปด้วยพลังและความลับ โลกเริ่มสงบ แต่ความลึกลับและความหวาดกลัวยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ หรือพลังของเขาจะเปลี่ยนชะตากรรมของมนุษย์อีกครั้งเมื่อใด วันรุ่งขึ้น เมืองเริ่มฟื้นฟูจากความเสียหาย ผู้คนกลับมาทำงานและใช้ชีวิตตามปกติ แต่สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความระแวง ไม่มีใครกล้าเงยหน้ามองฟ้าโดยไม่รู้สึกหวาดกลัว สาวคนนั้นเดินอยู่บนถนน หัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์เมื่อวาน เธอรู้สึกถึงแรงสั่นบางอย่างใต้ฝ่าเท้า เหมือนโลกทั้งใบยังไม่สงบจริง ทันใดนั้น รอยแสงบางอย่างปรากฏบนท้องฟ้า เป็นแสงเล็กๆที่เคลื่อนตัวอย่างช้า หาหะ เธอรู้ทันที ว่านั่นคือสัญญาณของเขา เสียงลมพัดเบา แต่กลับเต็มไปด้วยความน่ากลัว และร่างของชายหนุ่มปรากฏเป็นเงาเล็ก หาหะ ลอยอยู่เหนือฟ้า ดวงตาสีแดงฉานจับจ้องมาที่เธอ เธอรู้สึกถึงพลังมหาศาลอีกครั้ง ราวกับโลกทั้งใบยังอยู่ในกำมือเขา แต่ครั้งนี้ มีบางสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ บางสิ่งที่เขาไม่ได้เปิดเผย สายตาเขาเยือกเย็น แต่เหมือนส่งคำเตือนบางอย่าง เธอรู้ทันที ว่าแม้โลกจะสงบชั่วคราว พลังของเทพเจ้า ยังคงแฝงอยู่ และทุกการเคลื่อนไหวของเขา สามารถพลิกชะตากรรมของมนุษย์ได้ทุกเวลา สาวคนนั้นยืนมองฟ้า หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทึ่ง เธอรู้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และโลกทั้งใบ จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยแสงบนฟ้าเริ่มขยายใหญ่ขึ้น เสียงฟ้าร้องดังสนั่น ราวกับจักรวาลทั้งใบกำลังตอบสนองต่อพลังของเขา เมืองเงียบสนิท ผู้คนหยุดทำทุกสิ่ง ไม่มีใครกล้ากระพริบตา สาวคนนั้นยืนแน่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เธอเห็นร่างของชายหนุ่มสูงใหญ่เหนือก้อนเมฆ แสงทองแดงรอบตัวเขาพุ่งออกเป็นสาย ดวงตาของเขามองทะลุเข้าไปในทุกสิ่ง เหมือนเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตรวมเป็นหนึ่ง ทันใดนั้น แรงอำนาจมหาศาลพุ่งลงมาอย่างโลก ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน แม่น้ำและทะเลสาบเดือดปุด หาหะ ต้นไม้ล้มพื้นแตก และอากาศร้อนจนลมรอบตัวแทบพัดทุกสิ่งให้ลอย ชายหนุ่มชะงัก และยิ้มบาง หาหะ นี่คือพลังที่สามารถสร้างหรือทำลายโลกทั้งใบ เสียงเขาดังก้องทั้งท้องฟ้า สาวคนนั้นรู้สึกถึงความเยือกเย็นและทึ่ง ทุกอย่างราวกับหยุดชั่วคราวอยู่ตรงหน้าเธอ จากนั้น เขาหยุดยืนอยู่กลางอากาศ แสงรอบตัวค่อยๆมืดลง แต่ดวงตาสีแดงยังจับจ้องเธอ เหมือนส่งคำเตือน และความลับที่เขาเก็บไว้ โลกยังไม่พร้อมที่จะรู้ สาวคนนั้นก้าวถอยหลัง หัวใจเธอสั่นสะท้าน เธอรู้ว่า เทพเจ้าผู้ช่วยชีวิตเธอ ไม่ได้เป็นเพียงผู้พิทักษ์ แต่ยังสามารถเปลี่ยนชะตากรรมโลกได้ทุกเวลา แสงบนฟ้าค่อยๆเลือนหาย ร่างของเขาหายไป ทิ้งไว้เพียงเงามืดบาง หาหะ ที่ทำให้เธอและทุกคนรู้สึกถึงอำนาจที่แฝงอยู่ และรู้ว่า โลกทั้งใบจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่ว่าผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย แสงจันทร์สาดส่องบนซากอาคารและถนนที่ยังแตกพัง สาวคนนั้นยืนเงียบ หัวใจยังเต้นแรงจากพลังที่เธอเห็น ทันใดนั้น เธอรู้สึกถึงแรงสั่นเล็กๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนโลกทั้งใบยังตอบสนองต่อการปรากฏตัวของเขา ลมเย็นพัดผ่าน ราวกับกระซิบคำเตือนบางอย่าง สายตาของเธอเหลือบไปเห็นแสงเล็กๆบนฟ้า มันเหมือนดวงดาวแต่เคลื่อนที่และส่องสว่างอย่างผิดปกติ เธอรู้ทันที ว่านั่นคือสัญญาณของเขาอีกครั้ง เสียงลมพัดเบา แต่เต็มไปด้วยความลึกลับและเยือกเย็น ร่างของชายหนุ่มปรากฏเป็นเงาเล็กๆบนท้องฟ้า ดวงตาสีแดงฉานจับจ้องมาที่เธอ เหมือนกำลังส่งข้อความที่เธอไม่สามารถเข้าใจทั้งหมด เธอรู้สึกถึงพลังมหาศาลอีกครั้ง ราวกับโลกทั้งใบยังอยู่ในกำมือเขา แต่ครั้งนี้ เธอสัมผัสได้ถึงความลับอีกชั้นหนึ่ง บางสิ่งที่เขายังไม่เปิดเผยต่อใคร และอาจเปลี่ยนชะตากรรมมนุษย์ได้ทุกเมื่อ สาวคนนั้นยืนมองฟ้า หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทึ่ง เธอรู้ว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น และเทพเจ้าผู้ปกครองโลก ยังคงซ่อนความลับอันน่ากลัวไว้ในพลังของเขา โลกสงบชั่วคราว แต่ทุกสายตาที่เธอมองขึ้นฟ้า เต็มไปด้วยคำถาม และความรู้สึกว่า วันหนึ่งเขาอาจกลับมา เพื่อเปิดเผยความจริงทั้งหมด เช้าวันถัดมา เมืองเริ่มฟื้นฟูอีกครั้ง ผู้คนออกมาทำงานและใช้ชีวิตตามปกติ แต่สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความระแวง ไม่มีใครกล้าเงยหน้ามองฟ้าโดยไม่รู้สึกหวาดกลัว สาวคนนั้นเดินผ่านซากอาคาร หัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา รอยแตกบนพื้นดินและเศษซากยังคงอยู่ เหมือนเตือนทุกคนถึงพลังที่เธอเห็น ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงเบา หาหะ เหมือนลมพัดกระซิบ แต่เสียงนั้นชัดเจนเหมือนเรียกชื่อเธอ เธอเหลือบตามองฟ้า และเห็นแสงเล็กๆกำลังเคลื่อนตัวเข้ามา ร่างของชายหนุ่มปรากฏอีกครั้ง สูงใหญ่เหนือเมือง ดวงตาสีแดงจับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา ครั้งนี้ เขาไม่ได้ยิ้ม แต่สายตาเต็มไปด้วยความลึกลับและคำเตือน ราวกับบอกว่า โลกยังไม่ปลอดภัย และทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ทันที สาวคนนั้นรู้สึกถึงแรงดึงดูดรอบตัว เหมือนโลกทั้งใบยังอยู่ในกำมือเขา และเธอเข้าใจทันที ว่าพลังของเทพเจ้า ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อช่วยชีวิตเธอ แต่เพื่อควบคุมชะตากรรมของทุกชีวิตบนโลก เธอยืนมองเขา หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทึ่ง และรู้ว่า เรื่องราวนี้ยังไม่จบ และเทพเจ้าผู้ปกครองโลก จะกลับมาอีกครั้ง เพื่อเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ และเปลี่ยนชะตากรรมมนุษย์ทั้งมวลวันเวลาผ่านไป เมืองเริ่มฟื้นฟูจากเหตุการณ์ครั้งใหญ่ ผู้คนกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่ความทรงจำของเหตุการณ์ยังคงฝังลึกในใจทุกคน สาวคนนั้นยืนอยู่บนยอดตึกสูง มองไปยังท้องฟ้าที่สงบ สายลมพัดเบา แสงแดดอ่อนๆสาดลงบนซากอาคารที่ซ่อมแซมแล้ว เธอรู้สึกถึงความสงบในใจ แต่ก็รู้ว่าโลกยังเต็มไปด้วยความลึกลับ และพลังที่เธอเห็นเมื่อไม่นานมานี้ ยังคงซ่อนอยู่เหนือฟ้า ทันใดนั้น ร่างของชายหนุ่มปรากฏอยู่ในแสงอ่อน เขายิ้มบาง หาหะ ไม่พูดอะไร แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอบอุ่นและปกป้อง สาวคนนั้นยิ้มตอบ หัวใจสงบลง เธอรู้ว่า เทพเจ้าผู้ปกครองโลก ไม่ได้ทำลายหรือครอบงำมนุษย์ แต่เลือกที่จะปกป้องและรอคอยวันที่โลกต้องการเขาอีกครั้ง แสงอาทิตย์สาดส่อง ฟ้าสดใส เสียงนกร้องเบา หาหะ และเมืองค่อยๆกลับคืนสู่ความสงบอย่างแท้จริง เธอหันกลับ เดินลงไปบนถนน พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง และรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โลกใบนี้ยังมีเทพเจ้าผู้คอยปกป้องอยู่ และทุกชีวิตยังสามารถก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ เรื่องราวจบลง แต่ความลึกลับของเทพเจ้าและพลังมหาศาลของเขา จะยังคงอยู่ในใจของผู้คน เป็นตำนานที่ถูกจารึกไว้ในฟากฟ้า และจะไม่มีวันเลือนหาย